ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างวันนี้มา Skechers ค่ะ
ะ ค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ตื่นเต้นมาก
เพิ่งเคยสัมสื่อสองคนครั้งแรกนะคะเนี่ยใช่
จริงค่ะ
เอาไม่เคยเหรอครั้งแรกเลยเหรอ
จริงเหรอ ไม่เคยเนาะไม่เคยค่ะ
ใช่ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย
ฝากตัวด้วยนะคะ
อ่ะพูดถึงเรื่อง Skechers ก่อนวันนี้เป็นไงคะกับช็อป
<laughs>
โอ้
ใหม่โฉมใหม่ช็อปใหม่
ค่ะก
ใช่โฉมให็ม่ที่เมกะบางนาเนาะ
ใช่ค่ะ แบบว่าเปิดช็อปใหญ่มากๆเลยค่ะ ที่แบบ corner ที่ชั้นสองตรงนี้เลยค่ะ
อืมเป็นไง
แล้วก็มาพร้อมกับคอลเลกชัน
ใช่ คอลเลกชันใหม่ค่ะ Skechers Street Shadow ค่ะ
Skechers Street Shadow ใช่ วันนี้ก็ใส่มา
Total Look ของพวกเราเป็นคอลเลกชันใหม่เลยค่ะ
เธอ
เอออ่ะเป็นยังไงบ้างวันนี้ได้ได้สวมใส่รองเท้า Skechers แล้วเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
หนึ่งคือใส่สบายมาก
ใช่ค่ะ แล้วสองคือ ดี ไอ วาย ได้
ใช่ เก๋ได้ด้วยมือเรา
เหมาะกับสาว Gen Z
สาว วาย ทู เค แบบเราอยู่แล้ว
<laughs> ค่ะ ก็คือแบบว่าเราสามารถ
ใช่
ดี ไอ วาย ใส่ลูกปัดที่เป็นชื่อได้
อืม
ค่ะ
ค่ะ สามารถมอบให้แบบเป็นของขวัญให้เพื่อนให้แฟนให้พ่อให้แม่ได้ค่ะ
อืมอ่ะนอกจากรองเท้ามีเสื้อผงเสื้อผ้า
ใช
ใช
ด้วย
่ค่ะ
่
เป็นไงบ้าง
ของของหนูก็จะเป็นเสื้อยืดค่ะที่แบบว่าใส่สบายมาก แต่ว่าวันนี้ถ้าปล่อยธรรมดาก็จะธรรมดาไปก็เลยผูกเอวนิดหน่อย
เนโชเอลเนาะ
เออโชว์เอวนิดนึง
โชว์เอวนิดหน่อยค่ะโชว์เอวนิดหน่อยค่ะ
อืม ใช่ ของหนูเป็นเป็น
วันนี้เป็นไงลูก
อ่า
hoodie สีสีคือน่ารักมากสีคือ personal color มาก
ใช่ personal color ของวันนี้มากใช่
ของพี่มี่ แต่ว่าสวยมากสีพาสเทล
ค่ะ
แล้วก็เป็นกระโปรงนะคะ ใส่สบายมาก
เออ
ทุกชิ้นในร่างกายคือวันนี้คือใส่สบายมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกเดินด้านไหนเดินด้านไหนเดินด้านไหน
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
อ่ะอ่ะฝากหน่อยค่ะใครสนใจอยากได้รองเท้าเสื้อผ้าได้เลย
อ่า ต้องมองกล้องไหนไหมคะ หรือว่าพูดพูดว่า
เลือกพูดเลยลูก
ทั่วทั่วเลยค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ เสื้อผ้าแบบ streetwear แล้วก็แบบยังมีความสปอร์ตด้วยนะคะ แนะนำเลยค่ะที่ Skechers นะคะช็อปใหม่ที่เมกะบางนาเปิดช็อปใหญ่มากๆ
ใช่ใครอยู่แถวนี้ก็มาเดินช็อปได้เล่ย
ใช ใช่ค่ะ ที่ชั้นสองนะคะทุกคน
อ่ะเป็นไงบ้างคะบอกว่าตื่นเต้นมากกับการสัมภาษณ์สื่อครั้งแรก
ใช่ตื่นเต้นมากเลยหนูทำตัวไม่ถูกอ่ะ
<laughs> ใช่ ตื่นเต้น
ยังไงลูก
<laughs>
<laughs> มันยังไงมันยังไง
มันยังไงคะมันยังไง
ไม่รู้มันก็เพิ่งเคยออกสื่อครั้งแรกสองคนครั้งแรกไง
ใช
ปกติจะมี่ พี่ๆมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอ่ะเป็นไงเป็นไงบ้างคะเตรียมความพร้อมยังไงบ้างกับการสัมภาษณ์สื่อครั้งแรก
เออ
<laughs>
<laughs> หนูก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าปกติจะมีพี่ๆคอยอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ฝากตัวอีกครั้งค่ะ
อืม ฝากตัวด้วยนะคะ
ฝากตัวนะคะว่าเอ่อถ้าเราสามผิดพลาดยังไง
ก็ขออภัยมาที่นี้ค่ะ
ก็ขออภัยด้วยนะคะ
อ่ะถึงความฮอตคู่เราเป็นไงบ้าง
ค่ะ
ขอเลยนะคะ
ซีรีส์จบแต่เราไม่จบ
อ่า
อ่า
ซีรีส์จบก็
เราไม่จบอยู่แล้ว
เราไม่จบค่ะ เพราะว่าเรามีคอนเสิร์ตต่อค่ะ
ถูก
ใช
เรามีแฟนมีตด้วยนี่ที่กำลังจะมาถึงค่ะที่ไทเป
่ ใช่ใช่ค่ะเดือนนี้ก็เดือนนี้ก็มี fan meet ที่ไทเปค่ะ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวจะมี fan meet ที่ประเทศอื่นๆประกาศออกมาเรื่อยๆค่ะใช่ค่ะ
เอออ่ะจริงรู้สึกไงบ้างคะ
ใช่
ฮอตไกลรู้สึกไงบ้างฮอตไกล
ฮอตคืออะไรเอ่ย
ดีใจมากค่ะ แบบจะได้ไปเจอแฟน
อ๋อฮอตไกล
จะได้ไปเจอแฟนคลับที่อยู่ต่างประเทศด้วยดี
ใช่ใช่ดีใจมากๆ แล้วก็ยังมี
คอนเสิร์ตของพวกเรา
บัตร Blossom Fan Fest นะคะ ในเดือนมิถุนายน
ใช่ ใช่ค่ะ ก็จะเป็นคอนเสิร์ตแบบหญิงรวมค่ะของตึก
ใช่
จี เอ็มเอ็มนะคะใช
เป็นคู่หญิงหญิงคู่จี แอล รวมก็ฝากด้วยนะคะ
่ ใช่ มีน้ำตาลฟิล์มมิวเลิฟ เอมี่-บอนนี่นะคะ
บัตรยังเหลืออยู่ปะคะ
วิวมิม แล้วก็จูมิวนิกบัตรน่าจะหมดแล้วหรือเปล่าคะ
ใช่ อ๋อเหรอ
ไม่แน่ใจบัตรน่าจะหมดแล้วค่ะ
ไม่รู้แต่ถ้ายังเหลือก็กดได้เลยค่ะ
ค่ะ ถ้ายังเหลือก็มาดูพวกเรากันได้นะคะตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนเตรียมความพร้อมอยู่ค่ะ
ใช ใช่ค่ะ
อะอย่างกับแฟนมีตต่างประเทศเป็นไงบ้างคะเตรียมตัวยังไงบ้าง
โอ้ย
ก็ต้องมีแบบอยู่แล้ว
ร้องเพลงร้องเพลงค่ะ ก็มีร้องเพลงแล้วก็เตรียมโชว์
เชอ
เดี๋ยวก็จะมีซ้อมโชว์ fan meet ด้วยค่ะสองคน
อืม ต้องฝึกภาษาอะไรขนาดไหน
อุ้ย
อุ้ย
ก็ต้องฝึกหรือเปล่า
ก็ตอนนี้พูดภาษาจีนได้ปะคะ
อ๋อพี่มี่เป็นคนจีนหรือเปล่าสอนหน่อย
<laughs> วันนี้เขาพูดภาษาจีนได้นะคะเนี่ย
อ่ะทักทายเลยค่ะ
อะ
你好大家好我叫บอนนี่
นี่ฮะน่ะ เห็นเวลาใช่ไหม
อ่าอะไรต่ออะไรต่อ
你好大家好我是เอมี่
อ่าใช
เออ่
ก็แอบเตรียมไปเล็กๆน้อยๆค่ะ เดี๋ยวไปเจอแฟนๆ
ไปพูดคุยกับแฟนๆใช่
จริงรู้สึกไงที่แบบว่าฮอตไกลขนาดนี้
โอ้คาดไม่ถึง
ถ้าไม่ถึงค่ะ
ตอนแรกก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้คิดว่าจะแบบว่าได้มีแฟนมีตต่างประเทศเนาะแบบว่าดีใจอ่ะ
ใช่ ตอนแรกที่บอกแม่ว่าบัตรหมดภายในไม่กี่นาทีที่ไทเป แม่บอกว่าเขามีกี่ที่นั่ง <laughs> ห้าสิบหรอหรือว่า
เออห้าสิบหรอ
แต่จริงๆก็ไม่รู้ว่ามีกี่ที่นั่งค่ะ แต่ว่าก็ดีใจที่บัตรหมดค่ะ
อ่ะรู้สึกไงคะแม่สบประมาทเราค่ะ
<laughs> คุณแม่คะบัตรหมดในสองนาทีนะคะ
นี
เอ่อ
อ่ะคืออวดแม่ผ่านสื่อคือขิงแม่ผ่านสื่อ
อ่ะเราลาเป็นไงบ้างวันนี้เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ใช่
คือโหดีใจอันดับแรกคือดีใจเลยไม่คิดว่าบัตรจะหมดด้วยซ้ำตอนแรกใช่พ่อพอรู้ว่าบัตรหมดก็คือแบบกรี๊ด
ค่ะ ใช กรีด
อืม
กรี๊ดเลย
ก็คือประเทศอื่น book ได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะ busy ละ <laughs>
เดี๋ยวจะ
เออ
เดี๋ยวจะ busy ละ
busy ละ
เออเห็นบอกว่าติดเห็นว่าติด่ต่อมาเยอะมากเหมือนกัน
ใช จริงไหมคะอันนี้ก็ไม่รู้อันนี้ก็ไม่ทราบ
อันนี้ก็ไม่รู้แต่ก็มีลงคิวไว้หลังจากนี้ก็ตลอดหลาย ๆ เดือนอยู่ค่ะ
ก็รอประกาศการเนาะ
ใช่ใช่รอประกาศดูค่ะเดี๋ยวจะมีอีกหลายประเทศเลยค่ะ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวพูดเยอะเดี๋ยวพี่มี่จะ spoil
พูดได้พูดได้
โซนไหนเอเชีย
โซนโซนไหนก็เอเชียมีแน่นอนค่ะเอเชียมีแน่นอน
ใช่ใช่
เลยเป็นเพราะว่าเราพวกเราคิวฮอตเลยไม่มีคิวให้เขา
อ๋อไม่จริงค่ะยังว่างนะคะ
อุ๊ย ยังว่างนะคะไปได้ทุกประเทศทั่วโลก่ค่ะ
ใช่ ใช ใช่ค่ะใช่
ติดต่อมาก่อน
ที่เรามาก่อนได้เลย
ติดต่อมาได้เลยค่ะใช่
เอออาหารเราบ้างล่าสุดกับวิน
อ่าอ๋
ค่ะ
สนั่นโซเชียลเลย
อ
อ๋อ Break Up Service ใช่ไหมคะ ก็ Break Up Service ก็ไปมีไปจอยมา อี พี หนึ่งค่ะ อี พี สี่ค่ะ เป็น
อืม
ตอนของใบไม้ใบหม่อน
อืมเป็นไงบ้างกับช็อตช็อตจุ๊บกันสนั่นโซเชียล
ค่ะ สัตว์จูกัน
หนูยังดูเลยค่ะ
เออเขาแซวทั้งวันเลยอ่ะ
หนูยัง
อะยังไงแซวยังไงบ้าง
อืมมันมันโอ้ยมันเคมีมันถึงนะ
น่าน่ะ
พูดไปอืม
น่ะ
<laughs> หนูดูอยู่ยังเขินเลยใช่คนดูก็น่าจะแบบจิกหมอน
อืม อ่า
คือเรียกว่าเคมีเขาได้เหรอ
ก็ได้แล้วก็แบบว่าความแบบงุ้งยิงของ character อ่ะมันแบบไม่ค่อยเห็นเขามุมนั้นใช่
อ่
เออ
ความเป็น
า
สาวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราเราแซวยังไงบ้างแซวเอมี่ยังไงบ้าง
ค่ะ เขาก็บอกว่าอะไร
สั่งข้าวไงสั่งข้าว
<laughs> อะไร
ก็อ๋อมันมีซีนที่พี่มี่อ่ะสั่งสั่งผัดไทยปะ
อืมอืม
ใช่แล้วแบบอุ๊ยเล่นเหมือนตัวเองมากอันนี้
ใช่
ขอกุ้งแห้งเอากุ้งสดใส่ถั่วไม่ใส่ถั่วนั่นน่ะ
ค่ะ อืมดูจริงนะ
ดูจริง
ดูจริงดูจริง
ใช่แบบน่ารักมาก
ใช่
อ่ะแล้วมี่ล่ะคะเป็นไงบ้าง
ก็ <laughs> เป็นไงเรื่องไหนนะคะ
เดี๋ยวเราสวิงไง
แล้ว love scene รู้สึกยังไงได้
เพราะว่ามันสนั่นโซเชียลขนาดนี้
บ้าง
สนั่นโซเชียลเลยเหรอคะ
คือ mass เลยใช่
คือ mass เลย
mass เลย
ก็ขอบคุณนะคะที่ชื่นชอบตอนนั้น เพราะว่าตั้งแต่อ่านบทของตอนนั้นก็คือชอบมากน่ารักมากชอบซีนที่แบบเป่ายิงฉุบกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อใช่
อืม
มันแบบตอนอ่านก็รู้สึกว่าอุ้ยมันเป็นแบบ puppy love ยิ้มยิ้มดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ชอบมากๆเลยค่ะ
อ่ะกับช็อต love scene หลายคนฮือฮา
ค่ะ
คนฮือฮามาก
คือ love scene ต้องบอกก่อนว่ามันแค่จุบนิดเดียว แต่ว่าคือก่อนหน้าที่จะไปเล่นน่ะ ก็พูดกันอยู่ว่า เอ้ย เราจะขำกันไหม
อ่า
แบบ คือแค่คิดว่าจะต้องจุบกันมันก็ขำกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะเกินเพื่ออยู่แล้ว
แต่ว่าพอไปเล่นจริงก็คือซีเรียสเลยจริงจังเป็นแบบซีนอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เข้าถึงตัวละคร
เออ
เข้าถึงตัวละครแล้วก็เวลาถ่ายน้อยด้วยก็ต้องรีบหน่อย
อ๋อ
อ๋อก็เราใช้เวลาไม่นาน
เท ใช่ใช้เวลาไม่นาน take เดียวก็ต้องเอาให้ผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ความเขินพี่วินเลยค่ะ
แต่เรา
คือมันไม่เขินนะแบบหนูสองคนหนูว่าไม่ได้เขินกันขนาดนั้นจะเป็นแบบกลัวหลุดขำกันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่เขิน
เพราะเราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วเนาะ
เออ
ค่ะมันไม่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 เขินไหมหรอตอนนั้นจริงจังอ่ะตอนนั้นรู้สึกว่าทำงานจริงจังแบบรีบถ่ายต้องทำให้เสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออได้คุยกันยังไงบ้าง
คือคุยกันตอนแรกคือคุยว่าจะขำไหมแค่นั้น แต่ก็เออสรุปพอไปถ่ายจริงก็จริงจังกันทั้งคู่
อ่ะรู้สึกไงกระแสแรงมากฉากนี้
เออ
แรงเลยเหรอคะอันนี้หนูก็ยังไม่แน่ใจแรงเหรอ
แชร์กันให้แฟดเลยค่ะ
ใช่ขึ้นทุกแพลตฟอร์ม
แชร์กันให้แฟดเลยเหรอคะโอ้โหก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ชอบค่ะ รู้สึกว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ตั้งแต่เห็นพล็อตก็คืออยากเล่นอยู่แล้วค่ะใช่ก็
อืมเป็นไงเราเห็นฉากนั้นเป็นยังไงบ้าง
ขอบคุณแฟนๆที่
เฮ้ยเรายังเรายังแบบฟินเลยนะ
นะอ่ะ
มันน่ารักนะมันแบบว่ามันเป็นฉากจูบที่แบบมันมีความหมายหลายอย่าง
อ่าใช่ใช
ใช่
่
เอออะไร
โอเคมีเขาก็ดีด้วยสองคนนี้
หลายเออหลายคนก็แซวแบมบอนนี่ว่าห่วงไหมคะ
แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบ
<laughs> ห่วงไหมคะวันนี้
ก็แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบ
<laughs> วันนี้บอกว่า อันนี้เบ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 
อันนี้เบเบแต่ถ้ามากกว่านี้นะอ๋อ
<laughs>
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เก็บไว้เรื่องเก็บไว้เรื่องถัดไป
ไอจี เออเอมมี่มีมาขอไหมคะ
เก็บไว้เลยค่ะ
ไม่มีนะคะไม่บอกอะไรเลยเซอร์ไพรส์พร้อมทุกคนเลยเห็นซีนนั้น
<laughs> ไม่ไม่คือคือบอกก่อนว่าซีรีส์เรื่องเรื่องนั้นรับไว้นานแล้วค่ะรับไว้นานมากๆแล้ว
อ่า
ใช่
แต่ดีนะคะแต่แบบว่าผลงานออกมาดีน่าชื่นชม
ใช่ค่ะ ก็ชอบชอบเป็นตอนที่ดูแล้วรู้สึกว่าน่ารักมากๆเลยค่ะ
ใช่พี่วินก็เล่นดี
ใช่ใช่ค่ะ
อืมโอเคขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณครับ <laughs>
เปิด